ทันข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้นั้นได้คลี่คลายลงแล้วนะคะ หลายจังหวัดเร่งสำรวจและฟื้นฟูความเสียหาย โดยเฉพาะที่จังหวัดชุมพรค่ะ ที่กระแสน้ำนั้นพัดถนนและคอสะพานชำรุดกว่า สี่ร้อย แห่ง นี่เป็นสภาพความเสียหายจากความรุนแรงของกระแสน้ำป่าที่พัดคอสะพานและถนนเชื่อมสองฝั่งคลอง ในตำบลนาขา อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรจนขาดชำรุด นอกจากนี้กระแสน้ำที่ไหลแรงทำให้เกิดเส้นทางน้ำสายใหม่ขึ้นหลายสาย ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดน้ำป่าหลากหากฝนตกซ้ำอีก และยังพบดินสไลด์หลายจุดบนภูเขา จากการสำรวจความเสียหายจากเหตุอุทกภัยใน ห้า อำเภอพบว่ามีถนนเสียหายรวม สามร้อยเก้าสิบห้า สาย และสะพานจำนวน สิบแปด แห่ง ส่วนระดับน้ำในจังหวัดพัทลุงกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว มีเพียงพื้นที่ที่ติดอยู่ริมทะเลยังต้องเผชิญกับน้ำท่วม อย่างชาวบ้านในตำบลทะเลน้อย ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน และตำบลลำปำ อำเภอเมือง ที่น้ำทะเลหนุนสูง ทำให้ผู้ประสบภัยบางคนเริ่มป่วยเป็นโรคผิวหนัง เนื่องจากน้ำท่วมขังเป็นเวลานานค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สรุปสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้เจออุทกภัย สิบเอ็ด จังหวัดนะคะ ขณะที่กระทรวงกลาโหมนั้น สั่งกำลังพลลงพื้นที่ภาคใต้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม จนกว่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ พร้อมประเมินยังคงห่วงสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดชุมพรค่ะ สถานการณ์อุทกภัยพื้นที่ภาคใต้ล่าสุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เชื่อมั่นว่าขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้ว โดยมีเพียงบางพื้นที่ที่ยังมีสถานการณ์อยู่ เช่นที่จังหวัดชุมพร โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้ติดตามและพร้อมประสานความช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้ว ขณะเดียวกันก็ได้เร่งซ่อมแซมเส้นทางที่ถูกตัดขาด เพื่อกระจายความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงโดยย้ำว่าทหารยังไม่ได้ถอนกำลังออกจากการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติอย่างแน่นอนค่ะ
น้ำท่วมอย่างขณะนี้นะครับ หน่วยงานต่างๆได้เข้าไปช่วย หลายหลายหน่วยงานเลยแล้วก็โดยเฉพาะ กองกองอำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้ประกาศแล้วว่า ส่วนไหนก็ตาม พื้นที่ตรงไหนก็ตามบุคคลไหนก็ตามถ้าต้องการการช่วยเหลือได้ให้เบอร์โทรศัพท์ไปทั้งหมดแล้วนะครับได้ประกาศออกทีวีช่องช่องไปแล้วนะครับว่า ขอให้โทรศัพท์ไปเลยทางทหารจะเข้าไปช่วยทันทีเลยขณะนี้เรือท้องแบนก็ส่งเข้าไปช่วยแล้วนะครับแล้วก็เรื่อง เจ้าหน้าที่ก็ส่งเข้าไปไปดูแลแล้วนะครับเพราะว่ามันมีหลายส่วนที่ยังยังแห้งไม่สนิทหลายส่วนที่ยังมีปัญหาอยู่ ก็ ก็เข้าไปดำเนินการอย่างที่นครศรีธรรมราชอย่างที่ชุมพรเป็นต้น ทหารยังไม่ได้ถอนกำลังออกแต่ standby ในการสนับสนุนในการช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องการช่วยเหลือไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ทางทางกองทัพกำลังติดตามแล้วก็ดำเนินการจนกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยหมดนะครับสามารถจะแก้ปัญหาฟื้นฟูได้
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ได้รายงานสถานการณ์อุทกภัยในภาคใต้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันพบว่ามีพื้นที่ได้รับผลกระทบและประกาศภัยพิบัติน้ำท่วมขณะนี้รวม สิบเอ็ด จังหวัด ได้แก่จังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส พัทลุง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร ตรัง ระนองโดยมีจังหวัดตอนบนของประเทศหนึ่งจังหวัด คือนครปฐม ทั้งนี้เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ตอนล่าง เข้าปกคลุมชายฝั่งมาเลเซียอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่าง ขณะที่สถานภัยสถานการณ์ภัยหนาว มีพื้นที่ได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันจำนวน ยี่สิบเก้า จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก น่าน ตาก พะเยา ลำปาง ลำพูน เพชรบูรณ์ สกลนคร เลย หนองคาย นครพนม อุบลราชธานี มหาสารคาม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพูน สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม และจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ หลายจังหวัดในภาคเหนือในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำยมเริ่มประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับการเกษตรนะคะ หลังแม่น้ำยมที่เพิ่งผ่านพ้นอุทกภัยมาได้เพียงสองเดือน มีระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้หลายพื้นที่นั้นต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการสร้างฝายกั้นน้ำเพื่อเก็บกับน้ำไว้ใช้ แม้ว่าจะส่งผลทำให้พื้นที่ปลายน้ำนั้นเริ่มประสบภาวะขาดแคลนน้ำมากขึ้นค่ะ
น้ำในที่นาเพื่อกักเก็บน้ำเป็นความพยายามของชาวนาตำบลวังจิกอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรเพื่อรักษาต้นข้าวที่กำลังจะแห้งตายหลังแม่น้ำยมมีระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องทั้งที่ผ่านพ้นภาวะอุทกภัยมาไม่ถึงสองเดือน เช่นเดียวกับการสร้างฝายกั้นน้ำขวางลำน้ำยมเพื่อกักเก็บน้ำก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่จำเป็นแม้ว่าจะส่งผลทำให้พื้นที่ปลายน้ำเริ่มประสบภาวะขาดแคลนน้ำบ้างแล้ว
เกษตรกรของจังหวัดพิจิตรเขาเขาเรียกกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ย เขาพยายามตั้งกลุ่มกัน บริหารการจัดการน้ำนะครับเช่น สองอบต ใช้น้ำสิบสี่วัน อีกสองอบตใช้น้ำอีกสิบสี่วันบริหารการจัดการน้ำนะครับ
ไม่แตกต่างจากแม่น้ำยมในจังหวัดแพร่ที่ระดับน้ำลดลงอย่างมากบางช่วงเหลือเพียงเนินทรายขณะที่ปริมาณน้ำชลประทานซึ่งเพียงพอต่อการเพาะปลูกที่ใช้น้ำน้อยเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่แต่ปีนี้กลับมีการเพาะปลูกข้าวกว่า เก้าหมื่น ไร่ทำให้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมต้องสร้างฝายที่ดอยผีปันน้ำอำเภอสองก่อนทยอยปล่อยน้ำให้แต่ละพื้นที่ตามรอบระยะเวลาที่ตกลงกัน
ปีนี้ถ้าหากว่าพื้นที่เพาะปลูก ใกล้เคียงกับปีที่แล้วคือประมาณ เก้าหมื่น ไร่นั้นสถานการณ์ต่างๆเราคงจะฝ่าฟันหรือผ่านพ้นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นลักษณะของการบรรเทาความเดือดร้อนได้เท่านั้นนะครับคงยังมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ครับอาจจะมีความเสียหายครับหรือผลผลิตตกต่ำ ย่อมย่อมเกิดขึ้นอยู่ครับ
การสร้างฝายอยู่การสร้างฝายคือการออมน้ำต้นทุนน้ำที่มีอยู่ให้สามารถใช้ได้ เมื่อน้ำมีแค่สิบ มันก็ออมมาได้แค่สิบหรือเก้าเพราะมันระเหยบ้าง แต่มันไม่สามารถทำน้ำให้ผมจากสิบเป็นยี่สิบได้ไอ้ฝายตัวเนี้ย มันแค่เป็นระบบการเก็บหรือการใช้น้ำยามคับขันเท่านั้นนะ
ล่าสุดโครงการชลประทานจังหวัดพิษณุโลกเริ่มผ่านน้ำจากแม่น้ำปิงจากจังหวัดกำแพงเพชรลงสู่พื้นที่ฝั่งขวาของแม่น้ำยมและผ่านน้ำจากแม่น้ำน่านลงสู่แม่น้ำยมฝั่งซ้ายที่คลองผันน้ำชลประทานบริเวณเหนือเขื่อนนเรศวรเพื่อหล่อเลี้ยงนาข้าวรวมกว่า สี่แสน ไร่ในอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยและอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกจึงเตือนประชาชนในลุ่มน้ำที่รับน้ำต่อเร่งจัดทำแผนจัดสรรน้ำเพื่อให้เพียงพอต่อการเพาะปลูกในฤดูกาลนี้แม่น้ำยมมีต้นน้ำอยู่ที่จังหวัดพะเยามีความยาว เจ็ดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรมักเกิดปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งซ้ำซากโดยคณะกรรมการลุ่มน้ำยมซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งร่วมประชุมวางแผนบริหารจัดการพัฒนาลุ่มน้ำแบบบูรณาการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เสนอให้มีการสร้างเขื่อนขนาดกลางที่ลุ่มน้ำยมตอนบนและตอนล่างเพื่อกักเก็บน้ำในฤดูแล้ง และบรรเทาภาวะอุทกภัยส่วนการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นยังไม่มีการหยิบยกมาพิจารณาเนื่องจากหลายฝ่ายยังมีความเห็นขัดแย้งถึงผลดีผลเสีย
ปัญหาภัยธรรมชาติและความขัดแย้งทางการเมืองส่งผลให้ภาพรวมการท่องเที่ยวปีที่แล้วของภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับผลกระทบนะคะเงินหมุนเวียนในพื้นที่ลดลงกว่าร้อยละสามสิบแต่มนต์เสน่ห์ของธรรมชาติและวัฒนธรรมที่หลากหลายนั้นยังทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นตัวเลือกของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในทุกๆปีค่ะติดตามได้จากรายงานค่ะ
จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปชื่นชมความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติในจังหวัดนครราชสีมา เลยและจังหวัดชัยภูมิ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สะท้อนเห็นภาพการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่บรรยากาศยังคงคึกคักใกล้เคียงกับช่วงปีที่ผ่านมา เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางรวมถึงข่าวการรื้อบ้านพักรีสอร์ทและบ้านพักตากอากาศในอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวแต่ไม่มากนักซึ่งรองประธานสมาพันธ์การท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยระบุว่าในช่วงฤดูการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่มีเงินหมุนเวียนประมาณ สองพัน ล้านบาทซึ่งลดลงจากปีที่แล้วประมาณร้อยละสามสิบ
แต่เทียบกับทุกๆปีเนี่ยปีนี้นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเราสังเกตจากรีสอร์ทต่างๆหรือว่าโรงแรมต่างๆในภาคอีสานเนี่ย ตามโรงแรมต่างๆเนี่ยในเมืองเนี่ยก็คิดว่าคาดว่ามีนักท่องเที่ยวเราประเมินออกแล้วมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็น จังหวัดเลยหรือ ภูเรือหรืออะไรทั้งเนี้ย นักท่องเที่ยวก็เข้าไปเที่ยวได้เต็มนะฮะ
การคมนาคมที่สะดวกและอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นตัวเลือกที่ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแม้จะเป็นช่วงวันหยุดสั้นๆซึ่งฐานนักท่องเที่ยวที่สำคัญคือภาคตะวันออกส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือจังหวัดเลยและจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะจังหวัดเลยปีนี้มียอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละสิบ
ประมาณเดือนธันวาคมต่อเดือนมกราคมต้นๆนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประมาณ ห้าถึงหกหมื่น คนนะครับที่มาร่วมงานเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับของอำเภอภูเรือต่อด้วยอำเภอเชียงคานนะครับก็จะมียอดรายได้ประมาณ สามพัน กว่าล้านบาท นะครับอันนั้นจะเป็นตัวเลขแล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาร่วมในช่วงเทศกาล ฤดูหนาว
ความสวยงามของธรรมชาติและวัฒนธรรมอันหลากหลายบนแผ่นดินที่ราบสูงยังเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศเดินทางมาสัมผัสและเรียนรู้วิถีชีวิตของคนพื้นถิ่นซึ่งภาคเอกชนมองว่าธุรกิจการท่องเที่ยวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปีที่ผ่านมาซบเซาส่วนหนึ่งเกิดจากปัญหาภัยธรรมชาติและความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งภาครัฐควรมีนโยบายสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อภาพรวมการท่องเที่ยวของประเทศในอนาคต
ช่วงต่อไปพบกับช่วงรู้สู้ภัยพิบัติกับคุณดารินคล่องอัคระและรองศาสตราจารย์เสรีสุภาราทิตที่วันนี้จะเสนอเป็นตอนแรกนะคะสำหรับช่วงนี้ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ